โอเคทุกคนกลับมาอยู่กับช่องเฟิร์นเองฮับกันอีกแล้วนะ แล้วก็จะ EP 2นั่นแหละทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่ามันอัดคลิปลงหรือเปล่านะ แต่ก็ถ้ามันไม่ลงก็ขอโทษนะ ก็จะมาแบบ หาอาหารตู้เซฟ EP 2กันนะจ๊ะนายจ๋า ก็ แบบ ทำในวันเดียวอ่ะดี โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเลยนะทุกคน เห็นว่าเขาสร้างกันเยอะดี อ่ะ เราจะเลือกบ้านกันเลยนะทุกคน แต่ว่าบ้านเนี้ยยังไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ว่า แต่ไอ้บ้านเนี้ยหนึ่งนะ ขอหาแป๊บหนึ่งอ่ะ ไอ้บ้านนี้แหละ ไอ้บ้านชาว TikTok นี่แหละ อันนี้รู้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรู้ ถ้ารู้ก็เข้าไปเลยนะทุกคน ปรับสี บ้านก่อน ปรับบ้าน เราจะเข้าไปกันเลยนะทุกคน อ่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เข้าไปเลย เดินเข้าไป นี่เราก็จะไปโผล่ห้องลับนะ นี่ ตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นตู้เซฟนะทุกคน บางคนอาจจะรู้ส่วนใหญ่อาจจะรู้แล้ว บางคนแบบเพิ่งเล่นใหม่ๆไม่รู้บ้าง ก็ต้องขออภัยนะทุกคน ส่วนใหญ่อาจจะรู้แล้วก็ได้ นะทุกคน อ่ะ ไหนๆก็รู้ละ ก็ลงไปบ้านแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน จะเอาสระน้ำ ทุกคนวันนี้จะทำอะไรดี แต่งตัวกันอีกปะ EP 2อ่ะ ไม่รู้จะแต่งตัวอะไรดีเนาะ อ่ะ แล้วก็ไม่รู้นะ จะใส่ร่างนี้ก็แล้วกัน งั้นเราลองแบบแต่งตัวใส่ฟรีกันดีปะ ทุกคนเดี๋ยว เราก็จะเป็นน้องวันพุธกันดีกว่า อ่ะ เป็นน้องวันพุธก็แล้วกันเนาะ นี่เป็นอันนี้เนาะ ชุดนอนเป็นเวนส์เดย์นี้ แต่ช่างคือ อ่ะ ร่างนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อ สาวสก้อยคืออันนี้ใช่ปะ แล้วอันเนี้ยเด็กน้อย อ๋อ บางอันก็จำไม่ได้นะทุกคน นี่สวยปะ Y2K ก็จะเป็นอันนี้นะ ร่างปกติ อ่ะงั้นขออนุญาตใช้ร่างนี้ก็แล้วกันนะทุกคน เราจะทำอะไรกันต่อดีล่ะ หรือว่าแต่งตัวในไอ้นี้ปะในทั้งหมดเนี้ยโดยไม่ต้อง search ไม่ต้องใส่ ID อะไรอะไรใดๆนะทุกคน เออลองแต่งดูปะล่ะ น่าจะมีอะไรแหละ มา เริ่มกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปกันเลย อ่ะ เปิดมาก็ เป็นแบบนี้นะทุกคน จะแต่งตัวเป็นอะไรดีอ่ะ ของที่มี ก็จะแต่งตัว เป็นแนวอะไรดีอะฮาโลวีนก็น่าเบื่อๆเนาะ เพราะว่ามันจะหมดเทศกาลแล้วอะเพราะว่าตอนเนี้ย งั้นลองใช้ของพรีเมียมดีไหม ถ้าใช้พรีเมียมทั้งหมดบางอันมันก็จะไม่สวยนะทุกคน งั้นขอใส่เป็นหูฟังอันแรกก็แล้วกัน ไม่รู้สวยไม่สวยก็ไม่รู้ อุ้ยใส่นี้ดีกว่า แว่นอันนี้เหรอ งั้นแต่งตัวเป็นแบบ ตามใจฉัน ตามใจฉันเลยก็แล้วกันนะทุกคน อยากแบบให้แบบแต่งธีมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวจะทำตามเนาะ โอเค เนาะ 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 อ๋อ ประมาณนี้นะ เอาผมสีดำดีไหม หรือว่าไม่เอา ใครจะเอาก็แล้วแต่นะทุกคน งั้นขอเอาสีนี้ก็แล้วกัน อุ้ย อันนี้สวยนะ แต่ว่ามันต้องมีอะไรขัดข้องแน่ๆเลย เออ แต่งเป็นสาว Y2K ดีกว่า เออ แต่งสาว Y2K เออ แต่งสาว Y2K ไอ้หน้านั้นอยู่ไหนวะ นี่มันจะเป็นสีน้ำตาลอะ เออ นี่ก็น่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน แบบสาย coffee อะไรเงี้ย เออ รู้จักป้าสาย coffee อ่ะ เออ ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวต่อยนะทุกคน อันนี้ไม่ได้หาเรื่องนะ ใส่อะไรดี อันนี้นี่นี่นี่อันที่เราตามหามา10 ล้านชาติ เฮ้ยไม่ใช่ละ มันไม่มีเสื้อสไตล์คอฟฟี่แหละเฮ้ยอันนี้เข้าดีนะ ถ้าใส่เป็นอันเนี้ย ก็ดีอยู่นะ แต่มันอาจจะมีอย่างอื่นที่ดีกว่าก็ได้ เราจะใส่เป็นกางเกงอะไรดีอ่ะ ใส่อันนี้ไหม นี่ ก็สวยดีนะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย เอ้ย ไอ้ตรงเนี้ย โอ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันดูแบบมันขัดตามาก งั้นใส่อันนี้ก็แล้วกันนะทุกคน อันนี้เหรอ โอ้โห ดูมีความแบบหนาวเหน็บมาขึ้นมาเลยอ่ะ จู่ๆมันก็มีความหนาวเหน็บขึ้นมาในตัวเลยอ่ะ ก็สวยดีนะ ทุกคน มา เราจะไปขับรถกันนะทุกคน เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะเต็ง ค่ะ ตอนนี้พูดกับคนในครอบครัวแล้วทุกคน เอารถเป็นสีน้ำตาลมันก็จะแปลกๆ อ่ะ เอารถเป็นสไตล์นี้ก็แล้วกันแบบมีไฟด้วยครับ ใส่เติมครับ อ่ะ ดูไปกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ หาของที่มันเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน ซึ่งของสีน้ำตาลอ่ะ มันมีน้อยมากเลยนะ แต่ก็ยังพอมี เอ้ย มีคนขึ้นมา ไอ ตรงนี้เขาคุยอะไรหง่อมแง้มหง่อมแง้มกันเนี่ย มันคุยอะไรหง่อมแง้มหง่อมแง้มกันวะ ไปดีกว่า ไม่ต้องสนใจ ไปทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาที่ ไม่ใช่มาไข่อันนั้นนะ ที่มันเป็นผีอ่ะ มันไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่ เนี้ย ร้านอาหารเนี่ยแหละ มาดูอย่างที่หนึ่งหนึ่งตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารักมากเลย กอดเล่น นอน เพราะว่าง่วง จึ๊บ จึ๊บ เอื้อ นอนดีกว่า อย่างที่สอง กีตาร์ อย่างอันที่สามจานข้าว นี่ก็จานข้าว อันที่ห้าไอศครีม กินแล้วเย็นใจ ไม่ต้องฝ่าไปไหนก็กินได้ อร่อย อันนี้หกกับอันที่เจ็ดนะ อ่ะ อันที่แปดก็เป็นแก้วกาแฟ นี่ นี่เก้าก็เป็นโกโก้ น่าจะเป็นโกโก้ เราจะมาลองท่าเต้นที่มันเหมาะสมกัน ตบมือยังไงอะ อ่ะ เราจะมาทำแบบคุยเล่นกันนะ เฮ้ย ทำยังไง อ่ะ เราจะเริ่มนะ ไม่บอกกี่ครั้งแล้ว ทำไมไม่ เอ้ย หรือว่าไปไว้ EP หน้า ถ้าเราอัปโหลดเสร็จนะ เราก็แบบว่าทำเป็นแบบละครไง เออ น่าจะดีเหมือนพี่นิวอะ อยากทำอยู่เหมือนกันเด้ อ่ะ ทุกคนแค่นี้ก่อนนะ เออ ก็แค่นี้ โอเค งั้นต้องกดไปตรงนี้